โอ้เก่งจังเลยปันปันเก่งมากๆเลยครับ ใส่รองเท้าแม่ได้ด้วยอุ้ยเก่งมากๆเลย <laughs> ตัวมอมหมดเลยปันปันไปเล่นดินมาเนี่ย ชอบนะ โอ้ยเก่งเว้ยไม่ล้มเลยปันปันเนี่ยเก่งมากๆเลย ไอหมาปันไม่ล้มเลยครับ เก่งจังเลยครับโอ้โห โอ้โหเก่งจังเลย อ่ะจะหล่นแล้วอ่ะ โอ้เก่ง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  จะลงเนินนะครับไม่เอานะไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่กำลังเดินกลับแล้วเก่งมากๆปันปันเก่งจังเลยลูกใครเนี่ย ลูกพ่อเอกหรือเปล่าคะ